คลิปนี้เรามาดูวิธีการปรับแสงวิดีโอในแอป kinemaster กันค่ะ สวัสดีค่ะ อิงจากช่องอิงคัทตัดคลิปค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มใช้แอป kinemaster เนาะเรารู้สึกว่าวิดีโอที่เราถ่ายเข้ามาเนี่ยมืดนะคะ หรือว่าสว่างเกินไป เราสามารถปรับแสงได้นะคะ โดยการ
หลังจากที่เรา add วิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นเรามากดวิดีโอที่เราต้องการจะปรับสีเนาะให้ขึ้นกรอบสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นค่ะ จนเจอคำว่าปรับแต่งสีอันนี้นะคะ เราสามารถปรับแต่งสีได้ สาม อันนะคะ ก็คือความสว่างความแตกต่างแล้วก็ความอิ่มตัวนะคะ เรามาดูทีละอันกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปของใครมีความมืดเนาะเราก็ปรับให้มากกว่าศูนย์ค่ะ แต่ถ้าคลิปของใครสว่างเกินไป เราก็มาปรับให้น้อยกว่าศูนย์ค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะก็คือความแตกต่างหรือ contrast นั่นเองเนาะ ถ้าเราปรับให้มากกว่าศูนย์นะคะ ภาพวิดีโอก็จะมีความคมมากขึ้นนะคะ อีกอันนึงคือความอิ่มตัวค่ะ เหมือนกันถ้าเราปรับมามากกว่าศูนย์เนาะ สีในภาพนะคะก็จะเด่นชัดมากขึ้น ถ้าเราปรับให้น้อยกว่าศูนย์นะคะ ภาพวิดีโอของเราก็จะออกเป็นโทนขาวดำค่ะ จากนั้นถ้าโอเคแล้วนะคะ เราติ๊กถูกค่ะ
เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง อิงคัทตัดคลิปทั้งใน YouTube Facebook และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ